สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ จะพามาดู สระนะฮะ ว่าลงถึงไหนแล้วนะครับ อู้น้ำ เต็มเลยคืนเดียว ออกเต็มเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะโค้งไปตามเนื้อที่นะฮะ เพราะว่าเราขูดตามแดนนะครับ แดนมันจะโค้งเอียงไปไหนเราก็ต้องขูดตามไปนั่นนะครับ คือมันจะได้ไม่เสียเนื้อที่นะครับ อันนี้เว้นจากขอบแดนมา8 เมตรนะฮะ ยังไม่ได้แต่งนะครับ เป็นคันบ่อแล้วยังไม่ได้แต่งนะฮะ นี่นะครับ ลงเป็นเบิร์มแรกแล้วนะครับผม เบิร์มแรกนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ อันนี้6 7 8ประมาณ9 เมตรนะครับ9 เมตรนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยประมาณ3 เมตรนะครับผมขุดลงไปในร่อง คือเหตุผลที่ขุดร่องเนี่ยคือ ขุดร่องรอบๆลึกกว่าเอ็นกลางนะครับ เราจะได้ลงไปอีกชั้นหนึ่งได้ น้ำมันจะได้ ซึมอยู่ข้างๆนะฮะ นี่นะฮะ ฝั่งนู้นก็โค้งไปตามคลองนะครับ มันจะโค้งตามรูปคลอง นะฮะ ไม่เสียเนื้อที่นะครับ จะไปกว้างเอาตรงนู้นนะฮะ แปลงนี้ก็เนื้อที่ประมาณ2 ไร่ครึ่งนะครับ2 ไร่ครึ่งนะฮะ พามาดูรอบๆนะครับ โค้งตาม รูปแบบเนื้อที่ น้ำดีจริง มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ละแต่พอได้อยู่ <laughs> พอได้อยู่นะฮะ เป็นงานขุดสระนะครับ เก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ อยู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ ทางขึ้นนู่นนะฮะ เดี๋ยวเราลงไป ข้างล่างอีกนะอู้น้ำ จะลงได้บ้าง เต็มเลย ตรงนี้นี่แหลมมานี่นะฮะ ก็เลยขุดยาก เป็น หัวฉลามมาละ ฉลามมาทางนี้ มันต้องขุดแบบนี้คือมันเป็นที่ที่ฝั่งนู้นเป็นลำรางสาธารณะมันโค้ง ไปนู่น แล้วก็โค้งมานี่นะฮะ มันก็เลยต้องขุดตามเนื้อที่แบบนี้นะฮะ มันก็เลยฝั่งนี้ก็เลยจะโค้งๆงอๆตามรูปแบบเนื้อที่ไป ถ้าเราสมมุติว่าเราตัดตรงมานี่เนี่ยที่มันก็จะเหลือเยอะ นะครับ ถ้าสมมติตัดตรงนี้มันเหลือเยอะตรงนี้มันก็เว้าเว้าเหลือเยอะ เลยทางเจ้าของเขาตัดสินใจเอาแบบนี้นะครับมันก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะ โค้งๆงอๆฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้แนวตรงนะฮะ แนวตรง นี่นะครับก็วันนี้คิดว่า ชั้นข้างบนนี้น่าจะหมดนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะ ได้ลงชั้นล่างนะฮะ เบิร์มนะครับเบิร์มก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เบิร์มเนี่ยเบิร์มรอบๆเนี่ย ประมาณบุ้งกีนึงหน้าบุ้งกีนึงฮะ ประมาณหน้าบุ้งกี เยอะเลย น้ำดีมาก พื้นที่ที่ถมนะครับ ก็ยกระดับขึ้นมาเยอะเลยสวยงามเลยนะฮะ มันเป็นกองหน้าดินโอ้ภูเขา เขาคิชฌกูฏนะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบายบายก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ